ออดรอนแล้ว
มิน
มินครับ
ครับ
ทวดส่งอะไรมาให้เราเนี่ย
ก็
มินครับ
อ๋อตรงนี้
เออเดี๋ยวแกะดูแกะดูทวดส่งอะไรมาให้อ่ะ
อ้าว อันนี้อันนี้แหละ
เดี๋ยวแกะดูก่อน ว้าว
ว้าว อันนี้นะ
ว้าวว้าวว้าวเอามือออกมือออก
อะไรอ่ะอะไรแวบๆอ่ะ
เอามือออกก่อนครับ
คนพ่อเริ่มแกะตรงนี้ตรงเนี้ย อ๋อ ไฟกลาง
ครับ
อืม อืม นี่
น้ำพันอย่าพึ่งน้ำพัน
พ่อเห็นอะไรแวบๆไม่รู้อ่ะ
<laughs> อะไรแวบ
ไม่รู้
ๆอะไรเนาะแวบๆเนี่ย จิ้งจกหรือเปล่า
ไม่ใช่
เหรอ
เหมือนเป็นทุเรียนเลย
อะไรล่ะ
ไม่รู้
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะอันหนักๆอ่ะ
อะไรเนี่ย
ใช่ดูก่อน
โอ้แกะยากเหลือเกิน
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บหนามอะไรไม่รู้
มีดนะนะ
เนี่ย โอ้
ว้า
ว้าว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 
ว อันนี้หนูได้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ไม่เรียนถ้าเกไม่ได้กินด้วยอ่ะ
โอ้โห ขอบคุณขอบคุณทวดก่อนขอบคุณคร
แม่ เจัเที่ยวไม่ได้กินด้วยทำไง
บ
เออขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณทวดก่อนเร็ว
ขอบคุณค่าก่อนน้ำพัน
ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันนี้ขอบคุณทวดเลย ทวดส่งทุเรียนมาให้กินแล้ว
เย้
<laughs> มินขอบคุณทวดหรือยังครับ
ขอบคุณแล้ว
ขอบคุณแล้วครับ
ยกมือด้วยลูก
แม่ดูนี่
ขอบคุณสิครับ
แม่ดูหนูยัง พ่อสั่งมา
เดี๋ยวขอบคุณก่อนขอบคุณทวดก่อน
ขอบคุณครับ
เอ อโอ้เก่งมากลูกเก่งมาก
เอ้า
อ้าวอะไรอีกแล้วลูก
อ๋อจิตตาหนู
อ๋อติดขาหนูฮะ
เอาแกหน่อย
โอ้ย
ร้านหนูแก่หน่อย
พ่อ พ่อดูนี่
อ้าวโอ้ ถือดีๆลูกถือดีๆ โอ้ลูกนี่มันเริ่มเทิมเลยเนี่ย
อันนี้ลูกนี้หนูยกไม่ได้
ไม่รู้ว่าสุกงอมหรือยังเนี่ย
ขอลองถือหน่อย
เราต้องเคาะดูก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ถือ
หนักหนักเดี๋ยวจะหล่น เดี๋ยวมันจะหล่นใส่
โอ๊ยเจ็บ
หนามนะลูกมันเป็นหนามอะ
ลูกนี้หนูถือได้
โอ้โหนั่นเห็นไหมหล่น
อุ้ย
มันจะปากมือแหมมันจะปาก
เลย เอาใส่กล่องไว้คืนบ่มไว้ก่อนลูก
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ยังสงสัยยังไม่งอม
มีลูกห้าลูกเหรอ
ทุเรียนห้าลูก
ห้าลูกห้าบ้านก็ดี
ได้คนละหนึ่งลูก
หนูเอา
<laughs> ได้คน
เอาลูกหนูเอาลูกนี้หนูเอาลูกนี้
อะ
หนูเอาลูกนี้
เอามีสิทธิ์เลือกเลยเหรอ
เอาถือหนูถือ
<laughs>
หนูเอาลูกนี้
เอาเหรอ เอาลูกไหนก็เอา เดี๋ยวแกะ
ให้น้องเอาลูกนี้แล้วเก๊โฟนก็เอาลูกนี้
อ่าเดี๋ยวแกะ เออ
แล้วทั้งหมดนี่ใครจะเอาอ่ะ
เอาก็แจกบ้านลุง
แล้วเก๊เพียวล่ะจะได้กินไหม
เอาก็กินด้วยกันไง
เก๊เพียวไม่ได้มา
อ้าว ขอบบุญขอบคุณเด้อ
แม่อยากกินแล้ว
ปู่ย่าตายาย
หนูอยากกินแล้ว
เอาของฝากของต้อนมาฝากพี่น้อง
หนูอยากกินแล้ว
ขอบคุณลูกหลานอายุดีไม่แห้ง
เอ๊ะหนูอยากกินแล้ว
ให้แข็งแรงสุขุสุขคนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้ร่ำให้รวย สวัสดีปุตวดก่อนสวัสดีค่ะ
อาป้า สวัสดีค่ะ
เอา bye bye
อ้าว พูดไม่ได้
อามินมิน ขอบคุณต้วนแล้วก็ bye bye ด้วย